เอาละครับมองไปจุดปล่อยตอนนี้ต้องขอบคุณผู้จัดการเรือลูกเรือทุกลำแล้วครับวันนี้ที่ช่วยกันขยับเวลา เสร็จเร็วได้กลับเร็วฮะ แม่สุดยอดครับ เป็นการชิง 3-4 ประเภท 40 ใบพาย ระหว่าง เทพเนรมิตครับท่านผู้ชม ร่องน้ำสีแดง เจอผ่านบัวขาวครับ ก็ถือว่าเป็นเรือบ้านพี่เมืองน้อง ผ่านบัวขาวนั้นจากศรีสะเกษกันเองได ส่วนเทพเนรมิตนั้นเป็นเรือดีจากพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์ เอาละครับอะไรจะเกิดย่อมเกิดครับณนาทีต่อไปนี้ไป เอาละครับนิ่งแล้ว เอาแล้วชอบใครก็เชียร์เองนะครับ จะชอบเรือจากศรีสะเกษ กันเองได ก็เชียร์เอง จะชอบเรือดีจากจังหวัดสุรินทร์อย่างเทพเนรมิตก็เชียร์เอา ทีมงานไม่ได้ห้าม เอาแล้วนิ่งแล้วครับอยู่ในลักษณะล่อไผ่
ตอนนี้จะเป็นตัวตึงหรือว่าตัวตามหรือว่าตัวเต็งนี่ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้หรอกครับอาจารย์เอ๋ย
ครับผม เอาแล้ว อย่าว่าแต่พี่น้องท่านผู้ชมลุ้นเลยครับ แม้แต่นักพากย์ไปสนามไหนก็ต้องลุ้นสนามนั้น
ก็ขอแสดงความดีใจกับคุณพี่โอภาสจันจากท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์จำปีกับผู้ใหญ่ประพันธ์คนขยันจากบ้านห้วยด้วย
ครับผม
วันนี้ได้ชิงลำดับที่3ครับสมปรารถนาด้วย
โอ้ ก็ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชม เรียกว่าไปที่ไหนก็กดดันที่นั่นนะครับนักพากย์ เช่นกันกับชาวเรือครับ ไปพายที่ไหนถ้าเจอรถตู้หลายๆคันโจรถบัสแล้วก็อุ้ยสั่น
ก็ ออก มาแล้
เอาละครับท่านผู้ชมถือว่าออกมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญทั้งคู่มีกระเจิดกระเจิงมาเด้อขวัญเอ้ยไม่ธรรมดาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มพลิกมาใส่กันมาจ้าจ้าจ้าใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้
ว
เอาละครับผู้ชมมาดูครับสุรินทร์กับศรีสะเกษใส่กันไม่มีใครยอมใครแล้วใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปต่อไปมาดูสิว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นหมูสนามจริงสิงห์สนามซ้อมจับตาดูดีๆครับผู้ชม
า
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ครับจริง30ระวังเทพนี่เราเป็นเทพมันวิ่งก็ผ่านบัวขาวใครจะอยู่ใครจะไปใครจะหมู่ใครจะจับลำดับเทพมันไม่รับผิดชอบลูกน้ำสีแดงผ่านบัวขาวลำดูรอบน้ำสีเงินคู่ขี้สูสีเบียดหนีกินมาตาคนต่างกินต่างคนต่างไปต่างคนต่างซ้ำกบน้ำโบตาต่อนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงบวชฟ้าโบดินฝุ่นตลบกบแม่น้ำต่างคนต่างไม่ยอมเทพนอนวิ่งก็ไม่ยอมอยากได้ที่ทำผ่านบัวขาวก็ไม่ยอมอยากได้ที่ทำเอาละเว้ยเอาละวะมาแต่ของเขาของเราก็มาว่าอย่างให้เทพเราไม่จะปล่อยให้ผ่านบัวขาวเบียดหนีกี่แสงได้มาใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองกอดคอหอมแก้มกันมาแล้วครับท่านผู้ชม
จะกอดหอมแก้มกันยังไงล่ะจ๋าท่านผู้ชมจ๋ามาดูที่ว่าฮีโร่สารพาพ่อแม่ให้มามีเท่าไหร่ใส่เต็มที่บนพีจีกันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวใส่ธรรมะที่มาหัวพีหัวท้ายเพียงท้ายเทพเนรมิตอัดกับผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวอัดเทนรมิตก็ชิดก็มากันแล้
เอาแล้วครับถือว่าไม่ธรรมดาเห็นอยู่รำไรรำไรใครจะได้ที่3ใครจะได้ที่4ผ่านบัขาวเริ่มขยับเบียดจี้ผ่านบัวขาวเริ่มขยับเบียดจี้เริ่มจี้เจ๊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 ใช้มีจี้ปืนจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้าสุดท้ายก็
ว
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ชิงลำดับที่3ที่4ประเภท40 ใบพายรุ่นพิมพ์นิยม ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงกับเทพเนรมิตพบกับเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการจุดเส้นชัยตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง เทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะ